สวัสดีครับ ผมบุญรักษ์ คลองมิ่งครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ อยู่ที่สวนนะครับกำลังจะเก็บไส้เดือนจากที่เลี้ยงในบ่อ ซีเมนต์นะครับบ่อสูง บ่อกลางแจ้งเลยตอนนี้แดดจัดเลยนะครับพอดีทาง คุณณรงค์ชัยสั่งมายี่สิบเอ่อยี่สิบกิโลนะครับ ผมจะกวาด bedding ออกก่อนโทษครับผมจะกวาดมูลไส้เดือนออกก่อนนะครับแล้วก็จะเก็บท่านดูนะครับ เนี่ยท่านเห็นมูลเขาไหมครับสวยๆเลย กวาดแล้วนะครับกวาดแล้ว กวาดแล้วนะครับ ตัวเขาอยู่ไหนเนาะ ตัวอยู่ไหนเนาะเห็นไหมครับเจอแล้ว เจอแล้วตัวเขาเจอแล้วเราจะเก็บตัวนะครับ เก็บตัวเขาพวก bedding ออกก่อน เอาเอาเอามูลเขาออกก่อนนะครับ นะไม่รู้จะเอามูลออกทันไหมวันนี้ เห็นไหมครับมูลที่เอามากองกันไว้นะฮะ เนี่ยเอามากองกันไว้เราก็จะเอาออกไปผึ่งนะครับเพื่อที่จะร่อน ตอนนี้กวาดออกก่อนนะครับ โหหลายชั้นเลยนะครับเนี่ยนะ หลายชั้นเลยยังไม่หมดนะครับต้องกวาดไปเรื่อยๆ เนี่ยข้างข้างล่างนี้ยัง ลักษณะแน่นๆอย่างนี้นะครับเนี่ยแน่นๆอย่างเงี้ยแสดงว่ายังยังมี bedding อยู่นะ ก็ให้เขากินต่อไป อันไหนที่ เป็นมูลก็แล้วก็เอาออกนะครับ บ่อนี้น่าจะอยู่ที่สักสองเดือนครึ่งนะครับนะ อันนี้เป็นบ่อใหม่นะครับเป็นบ่อที่เลี้ยงใหม่เลย มามุมนี้บ้าง งานคนเดียวครับบันทึกไปด้วย กวาดเลยตอนนี้กวาดเลยกวาดใหญ่เลย ถามว่ากวาดอย่างนี้ตัวเขาขาดไหม ถ้าอย่างนี้ไม่ขาดนะครับเพราะว่าจะไม่โดนตัวเขาตัวเขาก็อยู่ข้างล่าง นะเวลาเราโดนมือโดน มีอะไรมาสะกิดนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะหลบไปหมดเลยนะครับ เขาก็จะไปอยู่ข้างล่างผมต้องเก็บให้ได้ยี่สิบกิโล เราตั้งใจว่าจะไปส่งบ่าย ตรงนี้มีโปรแกรมนะครับที่จะไปอุบลอีกครั้งหนึ่ง ก็จะไปที่ บันดินฟาร์มนะครับมีนัดกันที่จะนำ มูลไส้เดือนเนี่ยไปตรวจหาธาตุอาหารนะครับ นะ เอ็น พี เค ว่างั้นนะครับ ในทางมหาวิทยาลัยราชภัฏและผู้เกี่ยวข้องก็จะนำไปตรวจ ของแต่ละฟาร์มว่า คุณสมบัติเป็นยังไงนะครับดีไหม มีธาตุอาหารมากน้อยเพียงใดอย่างนี้นะครับเป็นต้น จะล้มแล้วจะล้มแล้ว อาจจะยุกยิกยุกยิกหน่อยนะครับ เอามามุมนี้บ้าง มามุมนี้บ้างนะครับ มุมนี้กวาดไปบ้างแล้วนะครับกวาดไปบ้างแล้ว ผมจะให้ดูตัวสักนิดหนึ่งนะ ดูตัวเลย เห็นไหมครับ นี่แหละครับจะเก็บ ยี่สิบกิโลวันนี้ให้เสร็จ ก่อนบ่ายสามโมง อ้าวใครจะไปช่วยบ้างเนี่ย <laughs> เชิญเลยนะครับใครจะไปช่วยเก็บบ้าง เนี่ย โอ้ยเขาอย่างนี้แหละนะครับก็จะเก็บไป ตัวใหญ่ครับเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ภาชนะที่จะเก็บ ใส่ bedding หนึ่งกิโลไส้เดือนหนึ่งกิโลแล้วก็จะใส่ถุงปุ๋ยไปในถุงปุ๋ยก็จะมี bedding อีกประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับเพราะว่าคุณณรงค์ชัยนั้นอยู่ที่ มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ขอบคุณครับสนใจเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ติดต่อที่ <laughs> เหนื่อยเลย ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับหรือสวนตามความฝันโคราชครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า การลังเลนะครับไม่ตัดสินใจแน่นอนจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ